สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุน พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมค่ะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่องของเก๋นี้นะคะยึดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะจ๊ะ โดยมีไพ่เป็นส่วนขยาย เพื่อนๆที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้นะคะ โดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหก หกเก้าหกสาม ชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึงนะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงคุณกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าคุณทราบลัคนาอยากให้คุณยึดตามหลักลัคนาเป็นหลัก ราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ ตัวตนของคุณนะคะเป็นชาวธาตุลมนะคะ แล้วก็มีดาวประจำตัวก็คือดาวพุธนะคะ ต้องบอกว่าในการเคลื่อนย้ายของดวงดาวในช่วงเดือนเมษายนนี้เนี่ยถือว่าส่งผลที่ดีนะคะ มากสำหรับชาวมิถุน อะไรที่เคยมันมันเหมือนมันอึดๆอัดๆนะคะ หรือยังไม่ไม่เป็นไปตามหวัง หรือทำทำให้คุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณท้อหรือหมดกำลังใจ ตั้งแต่ สี่ เมษายนเป็นต้นไปด้วยการเดินของดาวประจำตัวและดาวอื่นๆที่มาเกื้อหนุนคุณ ถือว่าส่งผลในแดนบวกสำหรับชาวมิถุนนะคะอย่าเพิ่งจิตตกไปก่อน พยายามเพิ่มพลังบวก เพิ่มพลังใจให้กับตัวตนของคุณเองค่ะ สี่ เมษายนนะคะ ดาวประจำตัวนะคะ คือดาวพุธเป็นดาวประจำตัวของคุณเนี่ยจะโคจรไปอยู่ในภพลาภะนะคะ ก็มีทั้งร่วมกับราหูด้วยเกตด้วยและมฤตยูด้วยนะคะ ก็อาจจะมีมีมีเกณฑ์นะคะที่อาจจะมีโชคลาภอะไรเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ แปด เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ดาวพฤหัสค่ะ ต้องบอกว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะคะจะโคจรเข้าสู่ภพกรรมการงานของคุณนะคะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วย ก็ต้องบอกว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะคะเป็นตัวแทนเลยนะคะของดาวศุภเคราะห์ใหญ่ ตัวแทนแห่งสิ่งที่เป็นความดีงาม ความสำเร็จนะคะ คุณธรรมนะคะ ก็ต้องบอกว่าถึงเวลาของความก้าวหน้าของคุณแล้วล่ะค่ะ ก็ยิ่งถ้าเรายิ่งเป็นคนที่ทำจริงนะคะ ลงมือปฏิบัติขยันอดทนซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่ายิ่งจะส่งผลดีให้กับตัวตนของคุณเป็นอย่างมากทีเดียวทีนี้เราลองมาลองเจาะลึกเลยนะคะว่าการเคลื่อนย้ายอย่างนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่เห็นชัดก็คือเรื่องการงานการงานของชาวมิถุนนะคะ ต้องโดดเด่นขึ้นมาทันทีเพราะว่าดาวพฤหัสนะคะ โคจรดีขนาดนี้เนี่ยก็ยิ่งส่งผลดีกับคุณเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะท่านไหนนะคะทำงานที่เกี่ยวกับวงการการศึกษา ครูบาอาจารย์นะคะ งานที่เกี่ยวกับสาธารณสุข หมอแพทย์พยาบาลนะคะ งานที่เกี่ยวกับความยุติธรรมนะคะ หรือว่างานที่เกี่ยวกับพวกกฎหมายนะคะ งานให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ consult ต่างๆ ก็ถือว่าดีมาก หรืองานที่เกี่ยวกับความเชื่อนะคะ แอบอิงงานที่เกี่ยวกับวงการศาสนาอิงการกุศลนะคะ ถือว่าส่งผล นะคะดีนะคะจะแสดงถึงการก้าวหน้าความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะแล้วงานของคุณเนี่ยก็จะได้รับการยอมรับนะคะเดี๋ยวใครอยากจะสร้างผลงานอะไรในช่วงนี้โดยเฉพาะได้แอบอิงกับงานที่เกี่ยวกับพวกวิชาการตอนนี้ดีมากนะคะหรืออยากศึกษาต่อเรียนต่อขอทุนช่วงนี้มีเกณฑ์สำเร็จสมหวังใครกำลังศึกษาเล่าเรียนอะไรอยู่รู้สึกโอ้ต่อก่อนหน้านั้นมันยากติดขัดนะคะช่วงนี้จะสร้างความสำเร็จให้กับคุณได้เป็นอย่างมากทีเดียวนะ แต่ถ้าท่านบอกอุ๊ยทำทำงานวงการอื่นๆจะเป็นยังไงนะคะดาวเดินแบบนี้คุณไม่ต้องท้อใจก็บอกแล้วนะคะซื่อสัตย์ขยันอดทนทำในสิ่งที่เราได้รับมอบหมายให้เต็มที่นะคะมันก็จะส่งผลดีให้กับคุณหลายท่านหลายคนนะคะทำงานประจำอาจจะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะผู้ใหญ่เห็นคุณค่าที่สำคัญที่สุดมันเหมือนกับคนจะต้อนรับคุณนะคะไม่ใช่แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเดียวนะคะคนรอบๆตัวคุณเพื่อนฝูง connection ก็นะคะก็จะยิ่งส่งเหมือนกับให้การยอมรับในตัวตนของคุณด้วยนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีดาวอาทิตย์นะคะเดินมาร่วมกับดาวพฤหัสด้วยทีนี้ดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสเขาเป็นคู่มิตรกันค่ะดังนั้นตอนนี้นะคะจะทำอะไรก็บอกแล้วได้ชื่อเสียงความสำเร็จได้รับการยอมรับหลายท่านหลายคนอาจจะอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นจุดเวลาที่ส่งผลดีนะคะใครก่อนหน้านี้นะคะอาจจะคาดหวังในเรื่องของการสมัครงานนะคะหรือว่ารออะไรเรื่องเกี่ยวกับการงานอยู่การที่เดินดาวเดินส่งแบบนี้นะคะเก๋ว่าตั้งแต่แปดเมษายนเป็นต้นไปลองให้กำลังใจตัวเองสักครั้งหนึ่งให้โอกาสตัวเองสักครั้งหนึ่งสิคะลองฉกฉวยโอกาสไขว่คว้าโอกาสลองหย่อนใบสมัครไปยื่นใบสมัครไปอีกรอบหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะสมหวังได้นะคะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าทุกๆคนเนี่ยอันนี้เป็นการทำนายแบบภาพกว้างนะคะแต่ละคนก็จะมีฐานชะตาชีวิตเนี่ยแตกต่างกันไปแต่ถ้าภาพกว้างออกมาดีขนาดนี้แล้วนะคะเราก็ยังคว้าโอกาสตรงนี้นะคะลองให้ตัวโอกาสตัวเองสักครั้งหนึ่งเกี่ยวว่าความสำเร็จจะมาสู่คุณเป็นอย่างมาได้นะคะอย่าเพิ่งไปท้อใจก่อนนะคะเพราะดาวถือว่าเดินส่งสำหรับคุณลุยไปเลยค่ะนะหรือใครกำลังมองหาทิศทางอะไรใหม่ๆในเรื่องของการงานถือว่าช่วงนี้นะคะอาจจะมีการไปศึกษาอะไรเพิ่มเรียนอะไรเพิ่มนะคะเพื่อต่อยอดให้กับตัวเองได้ด้วยนะคะส่วนท่านไหนเนี่ยนะคะทำอะไรก็แล้วแต่มาถึงตอนนี้นะคะถ้าอาชีพนั้นยังอยู่กับคุณอยู่แล้วคุณก็รู้สึกว่าทิศทางในความสำเร็จนั้นมันเป็นตัวตนของคุณมันจะยิ่งต่อยอดไปได้ค่ะแต่ถ้าอะไรที่คุณทำมาคุณอาจจะรู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดหรือมันเหมือนจะไม่ใช่มันก็อาจจะไม่ใช่สำหรับเรานะคะแต่ก็จะมีหนทางใหม่เปิดรอรับคุณอยู่ด้วยนะช่วงนี้นะคะชาวมิถุนอาจจะต้องเข้าหาผู้คนนะคะมีไปเจอคนนู้นคนนี้พบ connection ต่างๆนะคะบางทีเพื่อนฝูงคำแนะนำอาจจะเป็นไอเดียทำให้เรานะคะไปต่อยอดความสำเร็จให้กับตัวตนของเราได้ด้วยค่ะใครที่ทำงานเกี่ยวกับวงการที่เกี่ยวกับเซลล์นะคะฝ่ายขายนะคะงานที่ต้องติดต่อนะถือว่าหรืองานการตลาดอย่างเงี้ยนะคะงานที่ต้องทำยอดอย่างเงี้ยช่วงนี้การไปเจอลูกค้าพบ connection ต่างๆเนี่ยก็จะเพิ่มเกี่ยวกับตรงนี้ให้กับตัวตนของคุณค่ะ เอาล่ะช่วงนี้นะคะพูดดีคิดดีนะคะเข้าหาผู้คนแบบอ่อนน้อมถ่อมตนยิ่งจะส่งให้กับคุณเป็นอย่างมากทีเดียว ทีนี้กลับมาในเรื่องราวของการเงินค่ะการเงินนี่นะคะต้องบอกว่าก็สว่างไสวนะคะตามกับเรื่องของการงานทีเดียวนะคะเพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะก็อยู่ในภพสุภะด้วยนะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะมีโชคลาภความสำเร็จเข้ามาอย่างต่อเนื่องเนืองนองทีเดียวนะคะแล้วก็สี่เมษาเป็นต้นไปเนี่ยดาวประจำตัวก็จะไปอยู่ในภพลาภะอีกนะคะก็คือไปร่วมกันนี่ก็ถือว่าเข้มแข็งทีเดียวแหละช่วงนี้อยากจะคิดจะทำอะไรนะคะเจรจาอะไรกับใครเรื่องการเงินการงานผลประโยชน์นะคะการติดต่อก็สร้างความสำเร็จให้กับคุณแล้วก็ยังมีสุขมาร่วมอีกเอาทั้งหมดทั้งมวลคิดว่าช่วงเดือนเมษายนเนี่ยนะต้นเดือนแรกๆอาจจะแกว่งๆหน่อยแต่ตั้งแต่สี่เมษาเป็นต้นไปเก๋ว่านะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องเดินเครื่องเต็มสูบนะคะคิดหวังจะทำอะไรติดต่ออะไรจะขยับขยายอะไรจะสร้างความสำเร็จให้กับคุณได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะเหมือนที่บอกนะคะงานไหนต้องอิงกับสังคมนะงานถ้างานคุณต้องอิงกับสังคมคุณต้องเข้าสังคมก็จะอาจจะเป็นช่องทางสร้างความสำเร็จให้คุณนะคะอย่าปิดกั้นตัวเองอย่าย่ำอยู่ในที่เดิมๆนะคะต้องอาจจะมีการกล้าคิดใหม่ทำใหม่เปลี่ยนแปลงนะคะปรับปรุงนะคะบางคนเนี่ยอยากจะทำอะไรตั้งนานแล้วแต่ก็กล้ากลัวๆไม่มั่นใจตัวเองช่วงนี้หมดเวลาแล้วค่ะทั้งถ้าเกิดคุณคิดมาแล้วว่ามันมันน่าจะได้น่าจะลองทำดูนะคะมันเป็นจุดจังหวะเวลาที่จะเริ่มต้นนะแล้วก็จะหยิบจับถึงความสำเร็จได้ช่วงนี้ถือว่าการเงินจัดบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีนะคะแต่ก็อาจจะมีจุดรูรั่วนิดหน่อยค่ะหมดไปกับตัวเองเนี่ยแหละนะคะหรือหมดไปกับบริเวณแวดล้อมที่คุณดูแลอยู่บางคนหมดไปกับเรื่องของสุขภาพร่างกายก็มีนะคะไม่ไม่ของตัวของคุณเองก็อาจจะเป็นของคนที่คุณรักคุณพ่อคุณแม่คุณอย่างเงี้ยนะคะได้เหมือนกันนะเดือนนี้นะบอกเลยด้วยพลังงานของดาวพฤหัสที่เดินส่ง มอบคุณให้กับคุณขนาดนี้นะคะดังนั้นการเสริมพลังงานตัวเองรับดาวพฤหัสที่เข้ามาอยู่กับตัวเราดาวพฤหัสคือดาวของครูบาอาจารย์ดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวของคุณธรรมดาวของความดีนะคะดาวของบุญกุศลดังนั้นตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปแปดเมษายนเป็นต้นไปชาวมิถุนควรจะเร่งสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวตนของเราเองในรูปแบบที่เราถนัดหรือเราทำได้นะคะ คืออาจจะเป็นลักษณะการสวดมนต์ภาวนานะคะหรือทุกๆวันเกิดเราลองไม่ทานเนื้อสัตว์ดูไหมสร้างบุญใหญ่ให้กับตัวเองนะคะหรือถ้ามีโอกาสไปกราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือบ้างจะดีมากเอ่ออย่างน้อยหนึ่งเราถือศีลห้าดีไหมนะคะหรืออย่างน้อยศีลสี่ก็ยังดีนะคะหรือทำคืออยู่ในบุญกุศลให้มากที่สุดก็จะยิ่งค้ำส่งคุณนะคะส่วนใครนะคะมีวิชาความรู้อยู่นะคะเคยปฏิบัติธรรมเคยถือศีลภาวนาอาจจะหาโอกาสเดินทางไปทำตรงนี้บ้างยิ่งดีนะคะหรือถ้าเราไม่ได้ไปที่ตรงนั้นเราอาจจะทำเองที่บ้านได้นะคะก็ยิ่งจะเสริมเพิ่มพลังงานหน่วยกิตของสิ่งดีๆที่จะคุ้มกันดวงชะตาของคุณเหมือนคุณเปิดรับอะค่ะเมื่อพลังงานดีๆมาเรายิ่งส่งพลังงานเราออกไปนะคะยิ่งจะถือว่า ดีเป็นอย่างมากช่วงนี้ก็ต้องคิดดีทำดีนะคะอย่าไปทำอะไรที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะหรือทำให้คนอื่นไม่มีความสุขมันอาจจะเป็นผลกรรมไม่ดีส่งมาที่ตัวเราได้นะคะก็พยายามสร้างสรรค์แต่สิ่งดีงามค่ะส่วนท่านไหนนะคะสะดวกการทำบุญทำทานได้หมดนะคะแต่ว่ามันควรจะทำตลอดไปสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวมิถุนก็คือการเพิ่มพลังของการเจริญสติภาวนานะคะการสวดมนต์การทำสมาธิการทำภาวนาถือว่าคุ้มกันดวงชะตาของคุณได้ตลอดไปค่ะเพราะมันจะเพิ่มให้เรามีสติมีพลังนะคะแล้วก็ไม่จิตตกไปกับอะไรง่ายๆตอนนี้ดาวเดินส่งดีสำหรับคุณแล้วลุยไปเลยค่ะ เอาละค่ะทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักค่ะในช่องเก๋นี้นะคะมีคลิปความรักเจาะลึกนะคะแยกออกไปเป็นทุกๆราศีราศีคุณก็มีเช่นเดียวกันนะคะอันนี้จะเป็นภาพรวมนะคะในเรื่องราวของความรักค่ะดูสิคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดือนเมษายนนี้นะความรักนะคะคนมีคู่มีสี่ไม้นะคะแล้วก็มีไพ่สิบถ้วยด้วยภาพรวมความรักถ้าเราดูกันด้วยเหตุและผลดูกันด้วยภาพกว้างและมีสติเก๋ว่าความรักของชาวมิถุนถือว่าโอเคทีเดียวนะคะดูแลเกื้อหนุนเกื้อกูลกันหลายท่านหลายคนอาจจะเริ่มทำธุรกิจอะไรร่วมกับคู่ด้วยก็ได้ในช่วงเวลานี้หรือมี plan จะทำอะไรร่วมกันนะคะเป็นการสร้างสรรค์ความมั่นคงร่วมกันบางคนซื้อบ้านร่วมกันซื้อรถร่วมกันนะคะแล้วก็สำหรับท่านไหนที่คบค้าสมาคมกันมานานคบหาพูดผิดคบหากันมานานช่วงนี้อาจจะมีการคุยกันเรื่องของอนาคตมั่นหมายแต่งงานนะคะได้นะคะถ้าใครอยู่กับคุณมาถึงตอนนี้พิสูจน์อะไรหลายอย่างเกี่ยวว่าอันนั้นอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วค่ะสำหรับคนโสดนะคะมีไพ่ Judgment ค่ะแล้วก็ไพ่เด็กถือเหรียญรวมทั้งไพ่หน้าพระนะคะไม่ต้องกลัวนะคะว่าเราจะโสดตลอดไปช่วงนี้เองก็ต้องบอกว่าดวงดาวนะคะส่งหลายทางคุณเองอาจจะได้พบเจอผู้คนนะคะผ่านจากการแนะนำก็ได้เข้ามานะคะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นแม่สื่อแม่ชักนักนำผู้ชักนำผู้คนให้มาสู่คุณด้วยนะคะหรือการเข้าสังคมต่างๆนะคะการดีลงานการเจอผู้คนอะไรใหม่ๆบางทีมันมาค่ะช่วงนี้มาเองคือเก๋ว่าหลายคนคนโสดชาวมิถุนที่โสดมาถึงตอนนี้บางทีเลิกคิดเรื่องนี้ละบอกพอละขอลุยเรื่องงานเรื่องอะไรก่อนนะคะอะไรถ้าควบคุมไม่ได้แน่นอนเนี่ยไม่อยากเอามาให้ปวดหัวเพราะที่ผ่านมาจะผ่านเรื่องราวความรักที่ไม่ดีพลาดหวังผิดหวังช่วงนี้เหมือนคุณปรงนะคะแล้วอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นบางทีพอเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันนะคะอยู่กับสติอยู่กับกายใจนะคะแต่พอดวงมันเปิดเนี่ยบางทีมันมาเองช่วงนี้อะไรที่ไม่คาดฝันอะไรที่ไม่นึกไม่ฝันจะมาแต่ถามว่ามีโอกาสจะเจอสิ่งดีๆไหมช่วงนี้มีได้นะคะอาจจะได้มิตรใหม่เพื่อนใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ๆเพื่อไปสู่ความรู้สึกดีๆในอนาคตได้นะการที่คนจะเข้ามาในช่วงเวลานี้ไม่ค่อยหวือหวานะคะมาแบบไม่ได้หวือหวามาแบบคุณอาจจะไม่ได้รู้ตัวเลยแต่จะแทรกซึมเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะไพ่บอกไม่ต้องคิดมากนะคะยังไงยังไงนะคะทุกคนมีคู่เป็นของตัวเองจักรวาลกำลังจะเปิดทางนะคะในเรื่องราวของความสุขให้กับชาวมิถุนแต่ตอนนี้เราสร้างความสุขนะคะให้กับตัวตนของเราก่อนนะคะดังนั้นเมื่อเรามีพลังงานตรงนี้มากๆเนี่ยบางทีแทบไม่ต้องไขว่คว้าอะไรเลยนะใครๆก็อยากอยู่ใกล้คนที่มีพลังงานของความสุขค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะประจำ เดือนเมษายนนี้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ